สวัสดีค่ะพี่น้องคนช่องแก้มสกาวเดือนลำพูน Official ค่ะผู้ลงคนเชียร์เด้อสู
กูเอาไปท่านอีแก้ม
บอกว่าท่านเขาบอกว่าท่านเขากันยาก
ศูนย์ กูสิว่ากันมาได้กันได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเกินพ่อมืออันเจ้าอันสกัดดาวลงยี่อีเนาเนาะ
เดี๋ยวกูจะสกัดมึง
ให้กูเบาแน่ให้กูเบาแน่
ว่ายังจะว่าสิเว้าลืมซ้
เออ จักสิเบาอีหยังลืมจอย
มุกกูลืมแปลก
ฮะ มุกก็เลยแปกตะละแลกแตกติงแตกติงแตกติง
แต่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 ตื่นแล้ว เอามาท่านเลย อย่าเป็นไงหลัง
อยากว่า ก็อยากเว้าน้ำเขาแต่ก็เว้าว่าท่านเขาเฮ้ยเฮ้ย
ำเสียงไฟว่าเขาความเนี้ยประเด็น
อีหลี อันเขาเราเว้ากันแตกสวบสวบอยู่เจ้าของยกมือกับว่าท่านเขายกมือย่ำใดกับว่าท่านเขา
ต้องใส่กำลังนะจังสิได้เว้า
อีหลี หัวหน้าเพชรนนท์ตัวนี้
ต้องเตะของดึงของแล้วเพื่อนจะเป็นยังจะมาเดี๋ยวบอกดาวคนดอกมันนุ่ง
บอก อีหลีบอกกับว่าท่านน้องท่านนุง
บ่ได้เว้าดาวฮอนน้องฮอนนุ่ง
อีหลีละนายไหล
นี่จะพวกแมวเขียนจะได้ตบปากมันจะหน่อย กี่ปาก
รุ่นนี้เขียน
มาอยู่
เฮ้ยแม่รุ่นนี้บ่บ่ต้องใส่หยังยากมันเป็นมาแตะเกิด
ความของเขาเลย ความของเขา
แม่ไปเอาเขียนแล้วสั่งที่ปาก
โอ้
แม่เขียนเนี่ยบัตรไฟใส่เขียนข้างที่ปากนะ
ว้าย บ่เป็นตาย้านอาย
ไปอยากสนะแล้วเนาะ
วังตะไลเบิดมือฮอนเปียกเบิดตัว
ฮะ
เอาเบิ่งตะไลเบิดมือฮอนเปียก
บังตะไลไงอ่ะ
จะเสียมาจม เขาก็อยากกับโฮมจะได้แล้วค่ะ ไม่บางละกระจมจมหาที่แตก
เอาละเอาละเอาละ
มันอย่างไปแต่กูนี่ละ มันอย่างได้ทั้งกูนี่ละ
<coughs> นะจวดละบัดที่นี่ยามเขาแต่งกับว่าแต่งน้ำเขา ก็อยากมาจวด เออยอมรับซะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไง
ยาข่อยบน
บ่ละ
อันนี้หนังหนัง
เออ
อันนี้หนังของสาวหน่อยนะ
เออ
ของเพชรนนตุนกับมีเพื่อน
เออ
ยอมรับซะ
เออ
ว่ามึงกระโปงเช่กัน
ว้าย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงว่าต้องเอาเสียงว่าเอาตัว
เขามีเสียงห่างเลยของเขามันมีเสียงห่าง
นะ
ของเขามันมีเสียงห่างของเขามันมีเสียงห่าง
เย่ เย่
ยันแพ้นะยันแพ้ซะหน่อย
ยันแพ้เขา
ของเขาเนี่ย ของเขาเนี่ย คนอาจจะเต็มโรงหนังแต่ของเขาแต่คนแต่คนเดียวกับมันมีปัญญา
เออ
ไอ้กลุ่มปีอย่างเดียวเลยของเขาใครกลุ่มปี
<laughs> นายเหรอ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง อันนี้คือคลิปแรก เดี๋ยวไปบอกกันอยู่ในไลฟ์สดนะพี่น้องลงมาจากอันนี้ก่อน ถ้าใครตั้งกล้องไว้แต่ตาพากันโสกันพุ่นเนาะ ยังก่อน เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวนี้ บอ เขาต้องบอกไปน้ำดี ไป อย่าลืมมาบอกกันค่ะพี่น้องอยุ่บ้านกุด วานะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมหนังคายอ้อนะคะพี่น้องหนังคายอ้อของเราเข้าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะทุกโรงภาพยนตร์เอ่อทุกโรงภาพยนตร์นะคะโอ๊ยลิ้นพันกันแล้วล่ะ ไปละ ได้จวด ยังขอแต่งกับแต่งน้ำเขา ปาดเบิ่งอันนี้ เก็บดอกอันนี้เน็บหูได้บ่ มึงแหม่ <laughs> มาแก้วมังกรวัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วจิตตูดเข้า เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สักทีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ